เอือเอือ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เรามาเล่นเกม Minecraft เอาชีวิตรอดเวอร์ชัน 1.19.10 มั่งนะทุกคน โอเค เราจะมาเอาชีวิตรอดต่อจาก EP ที่แล้วเลยนะคะทุกคน ห่างหายไปนานมากจากการเล่นเกมนะคะทุกคน โอเค เรามาเริ่มเอาชีวิตรอดต่อกันจาก EP ที่แล้วนะคะ ถ้าจำไม่ผิดเราก็ได้ทำการสร้างให้อยู่อาศัยชั่วคราวนะคะ คือเราอยู่ในดินนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยว EP นี้เราจะทำการสร้างขยายบ้านนิดนึงนะคะ แล้วก็จะหาอาหารหาทรัพยากรเพิ่มค่ะ โอเคอันดับแรกเราก็ขุดค่ะ เราต้องการขยายบ้านนะคะทุกคน โอ้ยอย่าเพิ่งขุดกล่อง เดี๋ยวของมันแตกนะคะทุกคน เราจะขยายบ้านสักนิดนึง แล้วก็จะหาแร่อะไรสักนิดนึงนะคะทุกคน หาพวกแร่ไอรอนอะไรแบบนี้ ใช่ อ๋อทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิปต่อไปของอาร์มด้วยนะคะทุกคน โอเค เราจะขุดไปเรื่อยๆนะคะ โอเคแค่นี้ก่อนนะ ของนี้ก็เยอะอยู่ ย้ายกล่องแป๊บ โอ้โห ของฟูมาก เอากล่องมานี่ โอเค แล้วทำกล่องอีกกล่องหนึ่งนะ อ้าว กล่องทำยังไงหรือ มาไม่พออ่ะแป๊บนึง ต้องการแปรรูปไม้แป๊บนึงนะคะ โอเค เราก็ได้กล่อง เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเค อะไรที่ไม่จำเป็นเราเก็บไว้ก่อนแบบโอ๊ยไปนึง โอเค อะไรที่ไม่จำเป็นเอาไว้เก็บไว้ก่อน แอปเปิลยังไม่จำเป็น หินก็เอาไว้เก็บไว้ก่อนไง ประมาณนี้นะ เอาเป็นแบบนี้ไปก่อน โอเค เราจะออกไปข้างนอกกันนะคะ หาทรัพยากรเพิ่มนะคะทุกคน โอเค นี่นะคะ คือบ้านที่เราเจอนะคะ เป็นอุโมงค์นะคะ เป็นหลุมนะคะ เฮ้ย สวัสดีน้องม้า โอเค แถวนี้ก็ดีอยู่นะทุกคน นี่เวอร์ชันใหม่อัปเดต อัปเกรด ก็จะเป็นเนินเขาอะไรแบบนี้นะคะ มันก็แอบค่อนข้างจะน่ากลัวนิดนึง เดี๋ยวขอหินเพิ่ม โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปฟาร์มหินเพิ่มนะคะ เดี๋ยวเราหาทรัพยากรแถวนี้ก่อน อาจจะมีถ่านก็ได้ อ้าว ไม่มีว่ะ เฮ้ย ทำไมไม่มีถ่านน่ะ โอ้ย นั่นไง ถ่าน เจอถ่านแล้ว โอเค โอ้โห ทางลงคือแบบทรหดมาก โอ้ย ขอเยอะเลยค่ะ เราจะเก็บเลเวลนะคะ โอเค โอ้ยถ่านตกถ่านตก โอเค เดี๋ยวตกน้ำ ขึ้นสิ อ้าวเขาไม่ขึ้น ไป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  โอ้เห็นซอมบี้น้ำไหมนั่นน่ะ มันจะมีเรือในน้ำหรือเปล่าทุกคน เราไม่อาจดูได้นะคะ โอเคแล้วเราก็ได้ถ่านมาเพิ่มนะคะ ว้าย ซอมบี้ มันมาแล้ว มันออกมาแล้ว เดี๋ยวมันก็ตาย แพ้แสงแดดเหรอ อ้าว ตายสิ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่านะ ไม่ ตาย ตรงนี้มีซอมบี้เหรอ เป็นถ้ำนะคะทุกคน ไหนเข้าไปดูนิดนึงสิ โอ้โห มืดมาก ทำชอช โอเค อุ้ย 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 ทำอาณาเขตตรงนี้ด้วย ให้รู้ว่าใครใหญ่ โอเค มาแล้ว นี่ไหน นี่ไหน ตาย ต้องจะคราฟดาบมาเนาะ จะได้แบบ ต่อสู้กับซอมบี้ได้ ไหน มีอะไรข้างในนี้ไหม เฮ้ย ข้างในนี้เป็นน้ำหรอ เป็นถ้ำน้ำ น่าสนใจ น่าสนใจ มีทางไปอีกอ่ะ เดี๋ยวขอลงในน้ำแป๊บนึงสิ โอ้โห เส้นทางดูไม่น่าไปมาก ไม่ไปแหละ อือหือ เราจะไปดูฝั่งข้างนู้นฝั่งนู้นกันนะคะทุกคนว่าอาจจะมีอะไรสักอย่างที่มัน <gasps> น่าสงสัย เฮ้ย จะมืดแล้วอ่ะ แถวนี้ไม่ค่อยมีต้นไม้เลยทุกคน เราต้องปลูกนะคะ หาต้นไม้มาปลูกแถวตรงนี้ คือเวอร์ชันมาค่ะเวอร์ชันใหม่นี้คือพี่อาร์มไม่มั่นใจว่ามันเอาดอกทางตะวันออกหรือยังนะ คือไม่เคยเห็นทางตะวันเลยตั้งแต่เล่นมา <gasps> หรือว่าฉันไม่ค่อยเข้ามาเล่นวะ แต่ก็เล่นนะ ใช่ก็หาเวลาว่างๆมาเล่นแคสให้ทุกคนดูอยู่นะคะทุกคน อุ๊ย ลา เห็นเวอร์ชันนี้มันจะมีอะไรนะ เป็นเมืองอ่ะ เมืองอะไรมันชื่อว่าอะไรนะ เมืองมันชื่อว่าอะไรวะ มันจะมีเมืองอ่ะ เป็นเมืองแบบเมืองใหม่ที่อยู่ใต้ดิน ใช่จะเป็นสัตว์ประหลาด เป็น monster ตัวใหม่ใช่ปะ ถ้าจะจำไม่ผิดนะ แล้วก็มีแกะด้วยเวอร์ชันนี้ เอ้ยไม่สิ เอ้ยแกะมันก็มีทุกเวอร์ชันแล้วปะ หมายถึงแพะ นี่ไงแกะ แพะ แพะ แพะมันจะวิ่งชนเราทุกคน เราต้องกลับไปนอนละ ขยายอาณาเขต เดี๋ยวเรากลับไปนอนนะคะทุกคน เดี๋ยว monster เกิดนะคะ monster เกิดไม่ดีนะคะ ไม่ดี ไม่ดี เพราะฉะนั้นขอปัก torch ทำ torch เยอะๆนิดนึง เราจะได้ปัก torch อุ้ย อุ้ย พี่เขียว พี่เขียวเกิด พี่เขียวเกิด โอ้ยอย่ามายุ่งกับฉันนะ skeleton ก็มาแล้ว ไม่ ไม่ โอ้โห ยิงปักหน้าบ้านแล้วล่าสุด ลงไปสิ เดี๋ยวพี่เขียวมา เดี๋ยวพี่เขียวมา นอนแป๊บ นอนแป๊บ นอนสิ นอนไม่ได้อะมันมีซอมบี้อยู่หน้าบ้าน ชั่วจริงๆ สงสัยต้องออกโรงซะละ มา ใครเก่ง มานี่ เอื้อ มาเลย ก็แค่ skeleton มันจะอะไรกันนักกันหนาฮะหืมหืม อ้อยแมงมุมอ้ออย่านะ spider โอ้ย creeper ก็มา พี่เขียวก็มา มา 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 มาให้หมด มาให้หมด อย่าระเบิดนะ ทางเข้าบ้านฉันไม่อยากให้มันเป็นหลุม ไม่ ฉันติด ฉันติด อย่าเพิ่งตัวฉันติด อ๋อ อ๋อ ฉันหิวอ่ะแป๊บนึง ไม่ อย่าเพิ่ง เอือกูจะตุยแล้ว เอือ เออตุยเย่ ไม่ เอาของฉันคืนมา ของฉันคืนมา เอาของฉันคืนมา เอาของฉันคืนมา เออโอ้ฉันโดน ฉันถูกเวทมนต์มดเทกให้หยุดนิ่ง เออฉันเดินไม่ได้ ตัวฉันค่อยๆเดิน นี่ creeper มึงเก่งเหรอ หืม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  ว้าย เอือ ไม่ สองตัวไม่ไหว ตัวหนึ่งโอเค มึงชักจะมากแล้วนะ skeleton นี่แน่ ของฉัน โอ้โห พี่เขียวมาอีกแหละ จะเยอะไปหน่อย จะเยอะไปหน่อย จะเยอะไปไหนก่อน ซอมบี้ก็เยอะจัง อ่ะ ปักทอดนิดนึงไม่ไหวแล้ว เยอะไป เยอะไปบางครั้งนะ บางคนเราก็สู้ไม่ไหวนะ เฮ้ย เก็บธนูด้วย โอ้ย โอ้โห เยอะมาก ขอไปนอนก่อนนะ ไม่ไหวแล้ว จะเยอะไปไหน โอเค โอ้ย ได้นอนหลับพักผ่อนสักที แป๊บนึงนะ กินไก่ดิบเป็นไรไหมอะ ว้าย อาหารเป็นพิษ <gasps> ไม่ ฉันอาหารเป็นพิษ ฉันกำลังจะตาย โอ้โห โอ้โห แหลกสลายแม่มด ฆ่าแม่มดก่อน ชั่ว ชั่ว ชั่วจริงๆ ดูมันกินยานี่แน่ ตาย มาลายนะ ดู skeleton เอาไม่ skeleton creeper spider ซอมบี้ มากันครับยกขโยงชงเชงกันมาเลย ไม่ อย่าระเบิด โจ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 โอ้ อา ไม่ บ้านฉัน เป็นหลุมไปหมด ฉันตายหลายรอบแล้วนะ เพราะอี creeper เนี่ย เป็น NPC ไง เป็นหมุเป็น villager เอ้ย เด็กเนื้อแกะย่าง โอเค แถวนี้มันดูอันตรายมาก ฉันต้องทำทอส เพื่อขยายอาณาเขตแหละ ให้รู้ว่าแถวนี้ใครใหญ่นะคะ ให้มันรู้ซะบ้างว่าใครใหญ่ ที่มาระเบิดบ้านฉันนะ นี่ไงปักทอดไป ปัก โอ้ยตาตก วุ่นวายมาก เท่านี้ก็น่าจะป้องกันไม่ให้มันระเบิดตุ้มตั้มได้แล้วนะ อีทางเข้าตรงนี้เนี่ยแป๊บนึง ทำไปดีนิดนึง โอเค ประมาณนี้ ดีๆนิดนึงคือประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราขอมาเก็บนิดนึงนะ เดี๋ยวจะเอา ต้นอ่อนไปปลูกนะ แล้วก็ อุ้ย ผงอันนี้ดินปืนของ creeper เราเก็บไว้ เก็บธนูไว้นะคะเราได้ใช้การใช้งานสิ ใช้การบ้าเหรอ เนื้อแกะเอาไว้ทำกับข้าวที่ตรงนี้ โอเค เก็บนี่ไปด้วย โอเค ย่างให้หมด ย่างย่างย่าง รอเนื้อแกะสุก แต่มันก็สุกอะทุกคนรอแป๊บนึง ไม่น่าแป๊บละ สุกเดี๋ยวนี้ อ่ะงั้นน่าจะไม่น่าจะสุกง่าย เดี๋ยวเราจะเอาต้นอ่อนไปปลูกนะคะทุกคน เพราะการปลูกต้นไม้คืนสู่ธรรมชาตินะคะ เข้าใจไหม ถ้าเข้าใจ ถ้าทุกคนเข้าใจอ่ะ อามก็เข้าใจ อ่ะ ปลูกไป ปลูกไป แถวนี้ต้องอุดมสมบูรณ์ ไก่เยอะมาก ขออนุญาต ทำ KFC กินแป๊บ นี่แหละ เอาไก่เนื้อของเจ้ามาให้ข้าบัดเดี๋ยวนี้ แล้วก็อยากทำฟาร์มบ้าง อุ๊ย แกะเกิดแบบนี้เลยเหรอ เกิดต่อหน้าต่อตาฉันเลยอ่ะ แกมันเป็นหลุมสิ โอ๊ย ตายแล้วฉันเครียด ฉันขอกบแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว EP หน้าเราจะแบบว่าสร้างบ้านนะคะ เดี๋ยว EP นี้เราจะพามาเล่นๆดูเรื่อยๆไปก่อน เพราะว่าไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับอะไรดีนะคะ โอเค หมดพอดี นะ เอ้ย รู้ว่าทำคอน เอ้ย เดี๋ยว รู้แล้วทำอะไรดี เดี๋ยวเราจะทำการเลี้ยงสัตว์ ใช่ ปศุสัตว์ไง วันหนึ่งค้าง โอเค ต้องทำสติ๊ก อ้าว สติ๊กไปไหน อ๋อ ต้องทำไม้นี้ก่อน ไม้แปรรูป แล้วก็ทำสติ๊ก แล้วก็ทำ นี่ ก็คือ อะไรก็พูดมาสิ <laughs> รั้วนั่นเองนะคะทุกคนเราจะทำการ เพาะปลูก ไม่ใช่เพาะปลูกสิ เราจะทำการเลี้ยงแกะนั่นเอง ก็คือการหาแกะมาเลี้ยง ตรงนี้เลยนะ เราจะเลี้ยงพื้นที่แบบจำกัดก่อน ประมาณนี้ จะเดินไปไหนล่ะ แกะมันจะไม่มาถ้าเราไม่มีข้าวใช่ไหม เราแป๊บนึงนะ ต้องการปลูกข้าวด้วย อ๋อแป๊บนึง อ๋อมีอะไรทำเยอะมาก ต้องไปหาเหล็กทำถัง ทำถังอีก เดี๋ยวนะแป๊บนึง โอเค แล้วเราทำประตูด้วย ประตู อันนี้หนึ่ง นี่มา โอเค เดี๋ยวเราจะปลูกผักด้วย แล้วก็ เอ้ย ปลูกผักจะปลูกข้าว แล้วก็เอาข้าวมา หลอกล่อแกะเข้ามาในกรงนี้นะคะ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็จะใช้ประตูปิด ตรงนี้ ปิดเข้าไป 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 แล้วกลับเข้าไปในบ้านอีกครั้งหนึ่ง เพื่อจะไปเอาเมล็ดพืชนะคะ เอาเมล็ดข้าวนะคะ แล้วก็คราฟ อะไร อันนี้ นี่จอบนะคะทุกคน เรียกว่าจอบใช่ปะ นั่นใช่แหละ นี่ เอาไว้สาง เอ้ย เอาไว้ ฉางสักอย่างอะ เอาไว้ซอสแซย่า เขาต้องปลูกตรงนี้อ่ะ ตรงข้างล่างตรงนั้น นี่ ตรงนี้ โอ้ย โอ้ย สูงมาก โอ้ย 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 เป็นฟาร์มที่ดูน่ากลัวมาก โอเคเราก็จะรอข้าวโตนะ ไหนดูข้างล่างมีอะไรบ้าง อุ้ย อัศจรรย์ใจมากดูทุกคนเวอร์ชันใหม่อัปเกรดถ้ำแบบน่ากลัวมาก ไม่เรื่องอะไรอ่ะ <gasps> ถ่านเอาไปถ่านเหล็กสิ ไอรอน โอ้โหขุดช้ามากเลยน้ำ คุ้มปะเนี่ย แก เอือไม่ฉันอยากได้อ้อจะตายแล้วโอเค ไม่ได้อะไม่ได้ มันไม่คุ้มกันไม่คุ้มกัน ปึ๊บ ฮึบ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  โอ้โหต้นไม้ต้นนี้ใหญ่มากเลยเนี่ยเพิ่งสังเกต เว้ยเราทำเป็นสักวันเราจะทำเป็นบ้านต้นไม้ตรงนี้ด้วยนะแถวนี้ก็จะเป็นบ้านของเรานะเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์นะหรือเปล่า พวกไก่มันชอบกินอะไรอ่ะแป๊บนึงนะฉันขออนุญาตหา ต้นไม้เอาไม่ใช่ต้นไม้สิเมล็ดพันธุ์ข้าวแป๊บนึงนะ ถ้าไก่มันกินเมล็ดพันธุ์คือมันพันธุ์ข้าวใช่ไหมเมล็ดข้าวอ่ะเราก็จะเลี้ยงไก่ก่อนก็แล้วกัน คือประเด็นคืออยู่ไหนวะทำไมไม่เจออ๋อนี่ไงมาแล้ว ทำไมมัน drop ยากจังวะ เวลาให้ drop นี่ไม่ drop สักทีเวลาไม่ให้ drop นี่คือ drop เยอะมาก น้องไก่ฉันมาแล้ว กินเมล็ดข้าวไหม อ๋อจริงๆด้วยมันชอบข้าวมันชอบข้าวตามแม่มาลูกตามแม่มาลูก แม่จะพาลูกไปเข้ากรง ตามมาตามมา เข้ามาเข้ามา อย่างนั้นแหละดีมาก โอเคหาตัวต่อไปกัน ฮัลโหล มีไก่อีกไหมแถวนี้โอ้ย มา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  เอาตัวนี้สักสองตัวแล้วก็ไปผสมพันธุ์กันก็น่าจะโอเคอุ้ยตัวนี้ก็มีไก่ ตามมา โอเคเข้ามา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  โอ้ยไปนึงเอาปิดก่อน ปึ๊บ ปึ๊บผสมพันธุ์กัน เรียบร้อย ปิดโอเค ได้ลูกไก่แล้วอุ้ยน่ารักตามูตามีอุ้ย น่ารักมากเลยค่ะฟาร์มไก่ของเราเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะเมื่อกี้ก็จะทำฟาร์มแกะเนาะฟาร์มแกะเราค่อยมาทำทีหลังรอข้าวโตก่อนนะ โอเคตอนนี้เราก็ได้ฟาร์ม ไก่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวฟาร์มแกะค่อยทำนะ เว้ยรู้สึกว่าฉัน โมโหกับตรงนี้มากเลยแป๊บนึงขออนุญาตเอาออกนะคะ รู้สึกว่ามันเข้าบ้านยากมาก โอเค โอ้ยพระอาทิตย์ตกดินกับฟาร์มไก่ของเรา <gasps> มันจะเป็นอะไรที่ลงตัวลงตัว แป๊บนึงนะเราปรับมุมมองแป๊บนึง โอเค โอเคค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะก็ ขอจบลงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของอาร์มด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย